สถานการณ์โควิดยังคงส่งผลกระทบทั้งเรื่องชีวิตปัญหาเศรษฐกิจและการประกอบอาชีพรวมไปถึงการเรียนนะคะที่เชียงใหม่คงจะเห็นภาพชัดเจนเพราะมีการเก็บข้อมูลเรื่องนี้ มีรายงานว่าเชียงใหม่เกิดความเครียดสะสมในผู้คนที่นั่นนะคะแล้วเกิดภาวะซึมเศร้าส่งผลให้มีผู้ป่วยด้านสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นเกือบ 80,000 คนค่ะโรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่จึงต้องรับผู้ป่วยอาการทางจิตเวชเข้ารับการรักษาถึงวันละ 200-300 คนซึ่งตัวเลขนี้มันเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนการระบาดของโควิด -19 1-2 เท่าตัวนะคะโดยผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยทำงานและกลุ่มวัยรุ่นค่ะจากการสอบสวนโรคพบว่าส่วนใหญ่ประสบปัญหาชีวิตอย่างเช่นไปเจอปัญหาทางด้านเศรษฐกิจการประกอบอาชีพล้มละลายมีหนี้สินหรือบางคนสูญเสียกระทันหันบางส่วนก็ไปเจอปัญหาด้านการเรียนจนทำให้เกิดภาวะความเครียดสะสมแล้วก็พัฒนาเป็นภาวะซึมเศร้า จิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงระบุว่าหากผู้ป่วยไม่ได้รับการฟื้นฟูสุขภาวะทางด้านจิตใจที่เหมาะสมมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในระยะยาวแล้วก็เสี่ยงต่อการทำร้ายตัวเองหรือว่าการฆ่าตัวตายค่ะ
อันดับแรกเนี่ยเราต้องให้ยาเพื่อสงบ จิตใจก่อน ให้อาการหลอนหรืออาการซึมเศร้าดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ดีขึ้นเราก็จะใช้บำบัดทางด้านจิตใจ เราก็เรียกว่าวิธีการพูดคุยนะคะหรือจิตบำบัด เราก็จะมีเป็นทีม แล้วก็มีกิจกรรมให้คนไข้เพื่อเสริม self-esteem มาทำให้ผู้ป่วยเนี่ย รู้สึกดีกับตัวเองนะคะหรือรู้สึกมีคุณค่า มันก็จะมีกระบวนการรักษาในโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ต้องรับประทานยาต่อเนื่องนะคะ
คุณหมอมีคำแนะนำแบบนี้นะครับว่าหากพบผู้ที่มีพฤติกรรมแยกตัวเองไม่พูดกับใครนอนไม่หลับเป็นเวลานานวิตกกังวลสีหน้าเศร้าหมองอารมณ์แปรปรวนคนใกล้ชิดควรรับฟังเรื่องราวของผู้ป่วยที่รู้สึกเป็นกังวลให้กำลังใจและก็ใช้วิธีจูงใจเพื่อให้ไปขอรับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ข้อมูลปี 2560 เนี่ยพบว่ามีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงจำนวนกว่า 57,000 คนนะครับแต่หลังจากที่ว่ามีการแพร่ระบาดของโรคโควิดผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นกว่า 79,000 คนทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ต้องเตรียมเปิดคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่นเพิ่มขึ้นครับเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะกลุ่มเด็กในสถานการณ์โควิดยังคงน่าเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะเด็กเล็กค่ะล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในระลอกเดือนมกราคมที่ผ่านมาพบว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งของเด็กที่เสียชีวิตจากโควิด -19 เป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า 5 ปีค่ะซึ่งกลุ่มนี้แน่นอนยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนนะคะจึงต้องขอให้ผู้ปกครองนั้นช่วยกันระมัดระวังบุตรหลานด้วยส่วนเด็กที่อยู่ในกลุ่มอายุที่สามารถรับวัคซีนได้แล้วค่ะทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ปกครองนั้นช่วยให้กลุ่มที่รับวัคซีนได้ไปรับวัคซีนเถอะซึ่งความเห็นนี้มันตรงกับความเห็นจากคุณหมอยงผู้วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคุณหมอยงก็โพสต์ออกมายาวเรื่องเด็กเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่สรุปให้ฟังคร่าวๆห่วงที่สุดคุณหมอยงห่วงเด็กเล็กอายุน้อยกว่า
ครับ ฮะ
5 ปี โดยเฉพาะในกลุ่ม 5 ปีถึง 2 ขวบ เพราะเป็นกลุ่มที่เปราะบางติดเชื้อง่าย กระจายเชื้อได้ด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้จะเปิดภาคเรียนคุณหมอยงก็เลยบอกว่าทั้งตัวนักเรียนทางบ้านและโรงเรียนต้องช่วยกันค่ะ